เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast 2 นะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 5 กันแล้วเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุยกันต่อเลยนะครับผม ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราก็ อาศัยช่วงชุลมุนนะครับผม หนีขึ้นมายังด้านบนได้นะครับผม โอเค จะเป็นยังไงก็มาติดตามกันต่อนะครับ นี่เนาะด้านนี้เนาะโอเคนี่ไงลิฟต์ที่เราหนีขึ้นมานะ โอเคครับ อะไรอ่ะ971เฮ้ย เสียงมันเหมือนมีใครเดินขึ้นมาเลยนะไปดีกว่า ไปดีกว่าครับ ฮัลโหล เฮ้ยเสียงอะไรอะ
Jessica.
เจสสิก้า
I've lost it.
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เสียงมันแว่วมาทางเนี้ย เนี่ยเสียงมันมาจากเนี้ย โอ้ยมีศพด้วย เละเลย <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยโอ้ย เอา save เลยโอ้ย เดี๋ยว หล่นมาไหนเนี่ย อ๋อ มาอยู่ในช่องลิฟต์อีกเป็นกรรม ทำไมภาพมันเอียงๆเฮ้ย โอ้ยมืดตึ๊บเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร ใจเย็นใจเย็นมาแล้ว เฮ้ยโอ้ ไปไปไปรีบออกรีบออก
Please,
เบรกเราคือเบรกนะ โอเคโอเค ใครมา
Please.
เป็นกรรม อ๋อนี่ปิดได้ด้วยโอเคเปิดประตูก่อนใจเย็น โอ้ยตกใจมือ โอ้ยเฮ้ย ได้เลยนะ
I'm scared.
นี่บรรยากาศน่าขนลุก อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงตู้เรา โอเค ดูมือเลอะ <laughs> นาฬิกาก็แตก แล้วจะหยิบกล่องขึ้นมาหมุนทำไมเนี่ย เป็นคนปกติจะมาหมุนอย่างนี้ไหมเนี่ย โอ้ ทำไมตู้มันเก่าขึ้นมาเยอะเลย โอเคมีถ่านเก็บก่อน เปิดไม่ได้ อ๋อตัน บรรยากาศ ฮัลโหล เปิดไม่ได้เลยนะครับ ไม่ค่อยชอบบรรยากาศโรงเรียนเลยก็อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยเราล่วงลงมา ตู้ล็อกตู้ล็อก ล็อกไปเลย ตัวใหญ่ไปไม่ได้ เวแล้ว เฮ้ย เจสสิก้า
Jessica.
นี่เดี๋ยว
Oh God.
เฮ้ย
Jess.
ทำไมโดนแขวนคอเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
Fuck.
เดี๋ยวโอ้ยมือเพียบเลย ไปดีกว่าไปดีกว่า โห เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
I'll bleed you in the yard!
หนีได้ไหมเนี่ย โอ้ตกกระได เอาเวทละเวทละโอเคไปหนี
Woe to the bloody city!
ยังไงต่อมันเนี่ย ไป ตามรอยเท้ารอยเท้า ปิดได้โอเคมีที่ล็อก โอ้ยไอ้นั่นตามมา
In the flesh and spice well. And the bones that burn.
ล็อก เวรแล้วเวรแล้ว นี่ไงลง โอเคโอเคโอเค แบตก็จะหมดตายแล้วตายแล้ว ขาเนี่ยมันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
Woe to the bloody city.
มันตามมาด้วยจริงด้วยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมันดักหน้าอีกเวรกรรมละเวรกรรมละ ไปครับไปครับ รีโหลดก่อน มือตึบเลย อุ้ยมันตามมาแล้ว เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ออกข้างนอกแล้วข้างนอกแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยว
My frenzied eyes cast
ไปไหนต่อวันเนี้ย
in unworthy ghosts. Consume the flesh and spice it well.
เอาล็อก
And the bones be burned.
Unborn the Prince of Lies!
A thousand eyes and everything in mouth.
โอ้ล็อก
The new of the fury of the Lord comes upon me!
สวยละสวยละ
Condemned to bear a mark of shame by those clothed in shame.
โดดไม่ ได้
Woe to the bloody city.
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยว
As he condemns Zion
ตูล็อก
to sickness even unto death.
ตูล็อก ทำไมมันซวยอย่างนี้
My frenzied eyes cast back in unworthy ghosts.
เดี๋ยวขอพักก่อน พันแผลก่อนพันแผลก่อน
For this our heart is faint. For these things our eyes are dim.
มันไม่เห็นมันไม่เห็นเดี๋ยว
Consume the flesh and spice it well. And the bones be burned.
Thou art barren and bearest not, but thou shalt conceive.
เดี๋ยวนะมันเห็นมั้ยเนี่ย ไป
Thousand eyes and everything. Scum!
หนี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 
Behind fire!
ถีบ เพียบเลยอ่ะ เพียบเลยอ่ะ <laughs> ตายแล้วไปไหนต่อเนี่ย โอเคครับไป
Woe to the bloody city!
โอเคไปลุย โดด นะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะใจเย็น
It's in the flesh and spicy well. And the bones been burned.
ปิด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  ล็อกโอเค ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมายังไงยังไง นี่ลงลงลงอึ๊บ โอเคไป โอ้ย ไปครับไปครับผม โอ้ยมันตามมาอีกอะ โอ้ยดูด้านหลังได้ด้วยโอเคโอ้ยมันมาดักด้านหน้า
Come. So feed the fire.
ไปครับไปครับเร็ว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  โอเคเร็ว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  จะออกแล้วจะออกแล้ว โอเคเห็นมีประตูอยู่ด้านซ้าย นั่นไง ไปครับไปไปไป ปิด ล็อกโอเค ไหนต่อไปเนี่ย พี่หมีพี่หมี ยึบไปโอเค อุ้ยติดขามันยังเข้าไปอีกอ่ะ
Consume the flesh and spice it well.
โอ้โห ไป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 
Let the bones be burned. Woe to the bloody city.
เร็ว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 
Okay. Okay.
โอ้ยโอ้มันดักล้อมเต็มบ้านเลยอ่ะ โอ้ save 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 เฮ้ยมันมาดักด้านหน้าได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อนก่อนซ่อนก่อน ไม่เห็นไม่เห็น ไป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  ลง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  ปิด ล็อก <laughs> โอ้ย หายใจหายคอก่อนครับผม ใจเย็นใจเย็น โอเคประตูนี้ เฮ้ย โอ้ยมันมาแล้วโอ้โห ไปดิครับ ไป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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนมันตามมาทันไหมเนี่ย ถึกภาพอุ้ยใครอ่ะ อุ้ยยังไม่ตายด้วย เหมือนโดนมาจับมาทรมานนะครับ โอเคบันทึกไว้เรียบร้อยละ แมงวันตอมเต็มเลยอ่ะช่วยได้ไหมเนี่ย เกินเยียวยา ช่วยได้ไหมอ่ะอยากช่วยอ่ะ โอเคครับช่วยไม่ได้เนาะ ไป อึ๊บ มืดตึ๊บเลย ไปก่อนนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้ ตัวเองยังจะเอาไม่รอดเลย
Fuck is this?
ตรงไปตายเลยเนี่ย มันเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย เพียบเลย
Ah, shit.
ตกไปตายเลยเนี่ย โอเคครับค่อยๆไป หวังว่าไม่มีอะไรโผล่มานะ อ๋อมันเป็นที่ที่เอาคนมาทิ้งไว้นะครับ ไปดีกว่า โอเค รีโหลดกัน เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม save แล้วโอเค เหนื่อยเลยครับผมคลิปนี้ วิ่งตาตั้งนะ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ก็ part นี้รู้สึกว่าจะ อาศัยพลังในการวิ่งเหนื่อยเลยนะครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย